ไหนทานไหนทาให้ดูดิทายังไง ไหนข้าวหอมทายังไงคะมีผมด้วยเอาเอาลิปเอาลิปสติกทาจิ
ทาลิปใหญ่เลย
ไหนไหน หอมไหม ไหนป้าป้าดูสิเป็นยังไงบ้าง ทาแล้วเป็นไงสวยขึ้นไหม
ดูเอง
ไหนเดี๋ยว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 อยู่เฉยๆดิหอมหอมสวยไหม
หอมทำปากจุ๊บจุ๊บทำไงจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ลูกสาว ลูกสาว
ดู
เอาเอาเอาตีที่นอนอีกลูกเอาเอาที่นอนเปื้อนหมดแล้วลูก ดูสิ อันนี้ใครทำเนี่ย
ทำ
อ้าวไหนเอาขาวสิ อันนี้อีกหนึ่งดอกเนี่ยโอ้โห
เก็บมามามาเก็บ
เอาเอาลากไปละลากไปละ ไหนดูจิเดี๋ยวป้าดูหน้าก่อนคนไหนคนไหนคนไหนคนสวยจะเป็นไง ทำไมทำเอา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  เอาอันนี้ลูกไม่ใช่อันนั้นอันนี้อันนี้ อันนี้ เอานี้ทาค่ะ จิ้มก่อนแล้วค่อยทาโอ้โหสุดยอดเลยลูกเอ้ย หนูเป็นสาวแล้วค่ะเฮ้ยอย่าอย่าคว่ำดิ เสร็จยัง เสร็จยัง สวยยัง มาถ้าเสร็จแล้วป้าขอ
อืม
โอ้หวีผมด้วย นี่ ไหนไหนทาใหม่ดิ ไม่ยังไม่สวยเลย มาเสร็จแล้วขอ ขอนุ ขอนี้ มาขอค่ะ ขอหน่อยค่ะ เสร็จยัง อันนี้
ทำทำน้ำเปี้ยน
หอมสะเปียน อะไรนะคะ
ทำน้ำเปี้ยน
<laughs> หอมทำเปี้ยนเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ ทำทำเปี้ยน
หอมทำเปี้ยนเหรอคะ
ทำทำเปี้ยนบอก
หอมทำเปี้ยนบ่อ ทำไมหอมทำเปื้อนบ่อล่ะลูก ขอป่ะปะ สวยยัง ไหนหันหน้ามามองดิ ไหนให้ป้าดูหน่อยสวยยังยิ้มด้วย ยิ้มด้วยยิ้มไหนยิ้มสวยๆทำไง ปีผมก่อน สวยยัง สวยยังอ่ะ โอ้อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไหนหันมายิ้มกับป๊าป๊าจิสวยยัง ยิ้มด้วยยิ้มยิ้มแล้วมองกล้องโอ้โห โลกรอยตีนกาเต็มเลย ไม่น่าล่ะโกดาบอกว่า ทำไมรอยตีนกาเยอะ โหไม่ต้องเกาหลีปิดหน้าขนาดนั้นก็ได้ลูก เดี๋ยววันไหนป้าไปเที่ยวเกาหลีแล้วป้าจะซื้อมาฝากกันลูก
หมดแล้วหมดแล้ว
ของมาม่าหมดแล้ว
ใช้ของใช้หมดแล้ว พอแล้วนะ
ไหนป้าขอดูปากใกล้ๆหน่อย ไหนไหนไหนหันหน้ามามองป้าดิ ยิ้มด้วย แอบยิ้มสวยๆยิ้มนิดนึง
อ้าปากสิอ่า
กระต่าย
กระต่ายทำไงลูก
ในเกาหลีเกาหลี <laughs> สู้ตาย ยังไงนะเอ๊ะเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ โอ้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  ไหนน่ารักทำไงน่ารักทำไง ก็หอมน่ารักทำไงลูก อ่ะเอาอีกละ อือหือ อือหือทาไปถึงจมูก ไหนหันมายิ้มไม่สวยทีเดี๋ยวป้าจะปิดกล้องแล้วลูก ห้านาทีละยังไม่สวยเลยกุ้มใจจริงๆ
หอมแก้มหอมตบเปียนหอมตบเปียน
ป้าจะกล้าส่งใส่ YouTube ไม่ได้ลูกหอมทำเปี้ยนหอมทำเปี้ยนอย่างเนี้ย ข้าวหอมเลือกเบอร์ไหนลูก ข้าวหอมคิดว่าเลือกตั้งครั้งนี้เบอร์ไหนจะได้
โอ้ยพอแล้วเพื่อนที่นอนมาแล้ว
ข้าวหอม ข้าวหอม ข้าวหอมอ่ะ ข้าวหอมคิดว่าเบอร์ไหนจะได้ลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไหนข้าวหอมว่าเบอร์ไหนจะได้ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สิบ ทำอะไรคะ ตาโต
เปื้อนหมดแล้วค่ะ พอได้แล้วค่ะป๊าป๊า
ไปละ
ปิดแล้วค่ะบ๊ายบาย
บายบายกัน บายบายป้ากัน ส่งจุ๊บด้วย สวัสดีค่ะกัน
นี่ค่ะ
สวยๆสวัสดีสวยๆสวัสดีพนมมือด้วยแต่เด็กตั้งนิมนต์ ก้มหัว เจอกันใหม่นะคะ